ปกติเป็นอย่างนี้นะ ใช่
มันไม่ได้ยิน อันนี้เรื่องหลักนะ รายการหนูอ่ะ
อันนี้คือปกติอะพี่ต๋อง ปกติเป็นอย่างนี้นะ ใช่
มันไม่ได้ยิน อันนี้เรื่องหลักนะ รายการหนูอ่ะ
สักหน่อย
ฮะ
เต้นกับเขานะ
เต้นไม่เป็น ให้สาวๆเขาโชว์ไปเฮ้ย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  นาขวัญสู้เขาลูก ไอ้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 แรงอีกแรงอีก
มันยังไปซูมด่าฉัน
เที่ยวได้ค่ะพวก อยู่บ้านแพ้วค่ะ
ยาวเลยเหรอ
แม่หมุนเลยไหม แม่สู้ดิ
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ